ทุกคนต่างมีเป้าหมายชีวิตที่แตกต่างกัน ผมอยากเป็นตำรวจ
ฉันอยากเป็นดารา
ฉันอยากเป็นพยาบาล
ฉันอยากเป็นนักร้อง
ฉันอยากเป็นหมอ ฉันอยากเป็นนักธุรกิจ ฉันอยากเป็นไกด์ ฉันอยากเป็นนักบัญชี
ผมอยากเป็นครู
ฉันอยากเป็นนักการทูต
ฉันอยากเป็นเภสัช
ทุกคน
ต่างมีเป้าหมายชีวิตที่แตกต่าง
ปุ้ม
พ่อคะพ่อคะหนูอยากได้โทรศัพท์ค่ะ
เดี๋ยวพ่อซื้อให้
เดี๋ยวค่ะหนูจะเรียนพิเศษด้วย
เดี๋ยวพ่อจ่ายให้ เออจริงดิ พ่อฝากเงินไว้ให้ลูกแล้วนะ100,000
เดี๋ยวค่ะวันนี้พ่อต้องกินข้าวกับหนูนะ
พ่อไม่ว่างพ่อติดประชุมกับท่านนายก
วันนี้วันเกิดหนูนะคะพ่อ
บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนจะมองจากตรงนี้ เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยเป็นอยู่แค่นั้นสิ่งที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง
เราเรียนกัน เรียน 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 เรียน
โอ้ย จะลงจะเรียนอะไรกันนักหนา
เบื่ออะไรไปก็ปวดหัวไปเที่ยวดีกว่า
ไม่เป็นละดาราเนี่ยเบื่อเบื่อเบื่อ
ไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไป
ไปชวนเพื่อนไปเที่ยวอีกดีกว่า พี่วี่ไปเที่ยวกัน
ไป
แก้ว
วิววิวไปเที่ยวกันไม่ไปฉันมีเรียน กวาดกวาดไปเที่ยวกัน
ฉันต้องไปทำงานต่อ
ออมออมไปเที่ยวกัน
ไม่ได้เดี๋ยวพ่อด่า
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้จริงๆนะ
วันนี้วันเกิดเธอไม่ใช่หรอ
ก็ใช่อ่ะแล้วทำไมอ่ะ
ไปเที่ยวกัน
ไม่ได้จริง
ไม่เป็นไรหรอกครั้งหนึ่งมีครั้งปีไหนมีครั้งหนึ่งไปเที่ยวกัน
งั้นไปแป๊บเดียวนะ
อ้าว
เฮ้ยสาว น่ารักอ่ะ ชนแก้ว
พวกเรามาติวกันเร็ว
ไม่
ไร้สาระ
มานี่เร็วมานี่เร็ว
เร็วนี่นี่
มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่มานี่ดีกว่ามานี่
ไม่ ฉันจะไปติว ติว ติว ติว
ปึ๊บอ่ะปึ๊บปึ๊บอ่ะปึ๊บ
ไม่นะ ฉันท้อง เธอ ฉันท้อง เธอก็ไม่ทำแท้งสิ เธอ ฉันท้อง เธอมันโง่ เธอ ฉันท้อง ลูกเธอนะ
ไม่ ไม่ใช่ลูกฉัน
ทำไมต้องเป็นแบบนี้
เย้ เรียนจบแล้ว
ฉันได้เป็นเภสัชอย่างที่ต้องการ
ฉันได้เป็นนักร้องแล้ว
ฉันได้เป็นนักการทูตที่ต้องการ ฉันได้เป็นนักธุรกิจอย่างที่ฝันไว้ ส่วนฉันก็ได้เป็นหมอแล้ว พวกเราประสบความสำเร็จแล้ว
ออม เป็นอะไรลูก
พ่อคะ หนูขอโทษ หนูท้อง
ออม ไม่เป็นไรนะลูก ที่ลูกเป็นแบบนี้เป็นเพราะพ่อใช่ไหม เป็นเพราะพ่อไม่มีเวลาให้กับลูกใช่ไหม เป็นเพราะพ่อใช้แต่เงินเลี้ยงลูกใช่ไหม พ่อขอโทษ
ใจสู้หรือเปล่า ไหวไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธาไม่มีท้อ
พวกเรา
ต่างมีเป้าหมายชีวิตที่แตกต่างกันไป มีทั้งด้านดีและไม่ดี ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ว่าจะเลือกทางไหน พวกเราเครือข่ายเยาวชนพัฒนาเมืองฝาง เฮ้!